NokAng Fighters
เฮ้ย
สวัสดีครับวันนี้กับผมนกอ่างไฟเตอร์กับ
ไฟเตอร์ปอนครับ
ไอ้เฮียทำเสียงแอคชั่น วันนี้เราจะมาทำการเราชื่อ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 อะไรนะปะทะเด็กกับนกอ่างเออซึ่งวันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษคือพี่ปอนให้กูไม่ต้องเล่นคนเดียวแล้ว
<laughs> ไอ้เหี้ย จริง
เอ้ย
ระดับภาคคนเดียวละระดับภาคคนเดียว
มา เราจะพากคนเดียวอยู่ดีเอามา
โอเค
เอ้ยต้องทำแล้ว
ไปลูกเต๋า
หาหาคนเริ่มก่อนหลังอ่ะเปิดใครได้มากกว่าเริ่มก่อนแล้วกันอ้าว เอาอีกรอบหนึ่ง โอเคไปฝ่ายเริ่มผมไปฝ่ายเริ่มก่อนนะโอเคจั่ว ต้องเปิดแฟลชก่อนไหมกด R นี่ครับเลเจนโบกับดักเลสดักโบอ่าโคตรโหดโคตรตึงของใหม่
ดาเกตแล้วก็
บี ที ศูนย์ห้าเอ้ย บี ศูนย์สี่ บี ศูนย์สี่เออ
ศูนย์ห้าออกปีหน้าครับน้อง
โจกจัดชาร์จสังเกต มา
อืม
เราจะเล่นกันแบบสองในสามนะก็คือใครใครชนะก็ได้เลือกว่าจะเริ่มก่อนเริ่มหลังโอเคเอ้ยใครแพ้ดิใครแพ้ก็เริ่มก่อนเริ่มหลังโอเคมาเลย
เจอใครชนะวะ
ใครชนะไอ้เหี้ยโอ้โหโคตรเอาเปรียบเลยว่ะเข้าเธอนะดอกอ่ะ เดี๋ยวคลิปดักเด็กเล่นดักเดี๋ยวเราตามมาอีกทีตอนนี้ต้องยืมของไฟเตอร์ปอนอยู่อ่ะชาร์จไหนวะอ่ะ ชาร์จแอนด์ดอ ขอทำการแปะ item Rune Staff จ่ายหนึ่ง gauge แล้วก็ใช้ skill Rune Staff เลย act rest ตัวเองชาร์จหนึ่ง gauge อ่าหลังจากนั้นทำการ call ชาร์ทอกลงมาช่องกลางเข้าสนามชาร์จสอง gauge ให้ได้ gauge ละอ่ะ battle ตีสอง critical
อุ้ยเหลือแปด
ผ่านเลย ถ้ามีการพูดคำหยาบก็ขออภัยในที่นี้ด้วยนะครับทั้งหมดเป็นความผิดของไฟเตอร์ปอน
จั่วเกี่ยวอะไร อ๋อชาร์จแอนด์ดอครับ เขาเรียกบัดดี้คอครับเดดเกสดากอนครับแล้วก็บัดดี้กิฟ
เออ
ขึ้นมือ ลงด้วยกราเซียครับตรงกลาง แล้วก็ใช้บัดดี้กิฟครับชี้ให้บัดดี้ตัวเองมี special strike เพิ่มหนึ่งก็จะเป็นถ้าตีทำลายมอนได้จะยิงสามเลือด
โอ้ยเป็นเทคแดงแล้วนี่ไม่ใช่เทคแบบ
ใช่แล้ว
เทคติดชื่อ
เป็นเทคแดงเลยขอแค่ฮิตก็พอ ไปเลยครับ battle
ออกมาเลย
ไปเลยครับอืมสองพันเออเออหกพันตี
โอ้
ยิงสาม
โอ้
ขออีกหนึ่งคีเบาๆ
โคตรแรงเลยเรียกอะไรวะ
โอ้โหจบเธอเลยอย่างนี้
พอ turn draw charge and draw หืม หืมชาร์จสอง
เฮ้ย
gauge
โอเคเอาไปทำอะไรโอเคไปทำอะไร
โอ้โห ใช้อืมซิโบการ์ดเลือดเหลือหกพอดีจากหนึ่ง gauge โจทอง ตัวหนึ่ง โจทองโอ้โห
โอ้
rest item จากหนึ่ง gauge ตีใส่ buddy เลย
โอ้ยไม่นะอยู่ต่อครับแล้วก็ counter attack
เออไม่โดนสเปคใช่ไหม
ไม่น่าโดนนะ
เออมันเป็นการทำลายธรรมดา
ใช่แล้ว
มึงจะ act ทำไมใช่แล้ว
จริงแล้วใช่แล้วขออนุญาตแอคเสียงเช็คเจอ
แอคเสียง โอ้
ชาร์จเลย ชาร์จดอกครับ แล้วก็ลุกบัดดี้ขึ้นมาเมื่อเริ่มเทิร์นไม่มีอะไรครับ battle เลย
ไม่คอเหรอ
คออะไรไม่มี <laughs> ไม่ได้เลย
อ่า
หนึ่งคี
ไฟโนแฟมไปทำลายมาจ่ายเออจ่ายสาม gauge แต่ว่าไม่ไม่ต้องจ่ายเลือดเพราะว่ามี
หมดบอ
skill item บอกว่าถ้าการถ้ารายการชื่อมหาเวทไม่ต้องจ่ายเลือดโอเค
เห็น
ทำลาย monster ทุกตัวเลยที่มี defense สี่พันหรือต่ำกว่า
หมดบอเลย
แล้วก็ยิงสองเลือดด้วยเออ
โอ้ย
นี่แหละ
จบเธอเลยครับ
คอได้เปรียบ legend มาแล้วดอ
ใบโคตรเก่งโคตรโกงอืมหมดใบด้วย
ชาร์จดอได้ซิมโบการ์ดอีกแล้ว จ่าย gauge โจสอง
เฮ้ยออกมารัวๆเลย
มันอยู่ไหนวะ เฮ้ย นี่ไง buddy call เมลูซ่า
เฮ้ยมาแล้ว
หยิบ buddy gift ขึ้นมือ buddy gift อยู่ได้มันจะมีสองประเภทนะก็คือ buddy gift counter สีขาวกับ buddy gift counter นี่เป็นของตัวหนักเฉพาะใช่ไหมเขาเรียกว่าอะไร อ่าซึ่ง
บัดดี้กิฟของบัดดี้
อืมซึ่งแบบสีขาวธรรมดามันจะให้เราเหมือนกับภาคแรกเลยก็คือ เราจะได้ฮิวเลือดธรรมดาเหมือนกับ Overdrive แต่ว่ายูไดเราจะมีทั้งสองแบบก็คือแบบที่เป็นหน้าหน้าหน้าตาอย่างนี้ที่ที่เราจะได้มาเฉพาะการลง buddy ที่เป็นตัวหลักแบบอย่างเช่นเนี้ยกับไอ้สีขาวธรรมดาอ่าประมาณนั้น แค่นั้นเลยอธิบายเสริมไว้ก่อนแค่นี้เดี๋ยวอะไรไว้ไว้ค่อยลงรายละเอียดอีกทีนึง <laughs> มันยาว <laughs> ต่อไปก็ทำการ call สเตโน ลงมาช่องขวาย้ายเป้าทำเลกโซ โอ้โห แย่ละ เอาเข็มไปเลย ตีหนึ่งขี้
รับเลย
ตีหนึ่งขี้
โอ้ยเจ็บ เยี่ยตีละหนึ่งขีเฮ้ยคุณขี้โกง
อี เอ้ย
มีไดชาโดว์เลย
เอ้ยผ่านผ่านผ่าน
คุณอยากได้เลือดผมขนาดนั้นเลย
เออเอา
จั่ว
เลยเทมชาเขียวลืมมาช่างเถอะช่างเถอะ
อะไรนะครับจั่วจะจั่วโอ้ยเลือดต่ำกว่า มีหกใบหรือต่ำกว่าครับจั่วสองใบ
อืมหรือว่ามีความตาย
เจ็ดใบหรือมาก
เจ็ดใบหรือมากกว่าในดอก
ผมจั่วสองใบเฟี้ยว ไปเลยครับอุลตร้าแมนเบลซาร์
อือ โอ้โห เบลซ่า
โอ้ย
defense หกพันเลยนะ
แล้วมันทำไมต้องกลัวไหมขุดหลุมครับ
เลย
สองใบไซส์หนึ่งหรือไซส์สอง
อย่างละใบ
แน่นอน บัดดี้ บัดดี้ละหนึ่งตัวตัวชาร์จกี่หนึ่งตัวครับผม้
โอ
โอเคเข้ามาแล้วก็ buddy call ไปอีกรอบ จะตายแล้วชีวิต เฮ้ยเราสามารถอันนี้ได้นี่
เฮ้ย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 
<laughs> หยิบ buddy gift หนึ่งใบกัน
มันรู้เลยว่าทำอะไรไว้
<laughs> จากนั้นก็ใช้ buddy gift ครับผมชี้ให้ buddy special strike บวกหนึ่งครับเป็นตีฮิตยิงสามแบบ
โอ้ย
ไม่มีอะไรแล้ว battle เลยไร้ตายเปล่า
เฮ้ย กดเคาน์เตอร์เมลูซ่า
โอ้ย
ทิ้งการที่มีชื่อกอก้อนจากมือหนึ่งใบเพื่อทำลาย monster ไซส์หนึ่งหรือต่ำกว่าภาษาแข่งได้ใบหนึ่งทำลายเลย
ไปเลยครับรู้แล้ว
แล้วก็ อืมแล้วก็ skill ของเมดูซ่าบอกว่าเมื่อมันโดนทิ้งจากมือด้วยความด้วยความสามารถของเอ่อ อะไร buddy เรานะฮะเปิด top deck ไม่เกินเจ็ดใบแล้วก็ call กอก้อน ไม่เกินสองใบจากที่เปิดดูเปิดสามพอ call หนึ่งตัว call ยูริอารีแค่นั้นแหละ
ไม่นะ
เต็มบอร์ด
เลือกอะไรได้ไหมครับผมชีวิตนี้ตีไม่เข้าด้วย
อืมตีมาเขาด้วย
โอ้โหจบ
มาครับมาครับตี
โอ้โหจบเธอเลยครับอุลตร้าแมนเวลซ่ายืนอยู่กันแหละ
โอ้โห ดอ อุ้ยอุ้ย ชาร์จแอนด์ดอ นี่คือของไอเทมรูนสตาร์เลสตัวเองชาร์จหนึ่ง gauge บุยจ่ายสอง gauge ไล่มหาเวทสายฟ้าแห่งซุดไม่ต้องจ่ายเลือด บุ้ม แล้วก็ยิงสองเลือด
อุ้ย อุ้ย
เออเออ
จะตายแล้ว
battle battle
อืมเข้ามาเลย
หืม เฮ้ยตีสามพันหลังจากนั้นใช้ เบอร์เซอร์กาบวก power defense ให้สองพัน
โอ้ยหนึ่งเกียร์ทำไรนี่ทิ้ง
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
อ้า
อ้าวไม่มีท่านะนี่หว่าอ่าตีหนึ่งคี
แอะ
ผ่าน
จะตายแล้วครับจัว ชาร์จจัว
เอ้ย
โอ้ยเราจะรอดจากสถานการณ์นี้ไงดี ลงกินหนึ่งเลือดฉันสังเกตแต่ถ้าเรามีกิฟต์ไงหน้าอยู่สองใบได้ฮิวคืนมาหนึ่งเลือด
อืม ถ้าเขาไม่เสียได้เลย
ก็ไม่เสียเลยเลย
แค่นี้แหละ
เฮ้ เฮ้ยเกินไปเปล่าวัยรุ่นชิบหายละ
ลงอันดิเมทไหมครับ
มันลงไม่ได้ ก็บัดดี้เฮลไปจั่วสามก่อนเลย
โอ้ย
หาของกัน สักใบก็ยังดี โอ้โหคนไทย อืม บัดดี้คออีกรอบ
โอ้ย
หยิบบัดดี้กิฟ
จ่ายเกรดด้วย
ลืม ขออนุญาตโกง
ไอ้เฟยยังครับ
แอคเฟสเลย
เอามาเลย
เฮ้ยแอคเฟสก็แย่แล้วแป๊บนึงอย่าพึ่งขออนุญาตดูก่อนอ๋ออาชี้ special strike ก่อน
อ่า
บวกหนึ่งเป็นตีสาม battle เลย
มาเลย
แมปไป
Final Phase
เอ้ย
เออจ่ายสาม
เอ้
gauge ทำลายด้วยใบมี
ย
defense สี่พันต่ำกว่ายิงสองเลือดจบเลย
ตายเลย
โอ้ยโอ้ย
ไอ้รุ่น
จริงๆถ้าสถานการณ์เมื่อกี้ทุกคนไม่มีไม้ตายสามารถใช้ skill ของเบลซ่าทิ้งกอก้อนได้เพื่อทำลายใช้หนึ่ง
ใช่แล้ว
จากเกาะได้ การโคตรโกงโคตรโคตรเคาน์เตอร์อะ
เด็ก เด็กโคตรแพ้ทางเลยครับ แม่งมีแต่ไซส์หนึ่งไซส์สอง
มาเข้าสู่ตาที่สองกันแล้วครับเออตัดกองบอเออ
เออ
เออ
คีคีแพ้ขอเริ่มก่อนนะครับคีแพ้ คีแพ้ขอเริ่มก่อน
เฮ้ยเริ่มก่อนแล้วได้อะไรอ่ะ
เริ่มก่อนไปได้ฟูบอลก่อนไง
โอ้ โอ้โห อยากอยากเล่นโอไดขึ้นมาเลยเห็นมืออย่างนี้ ขอเปลี่ยนมือได้ไหมครับ
โอ้ย แล้วสองกี
เออ
เริ่มก่อนเลยเธอจัว
โอ้ย
ชาร์จเดนจัว
โอ้ย
เอ้ยที่เพราะว่าผมยังอยากเริ่มก่อนเพราะว่าผมจะเอาตัวนี้ลงมายังไงล่ะ
โอ้ยช่วยจะจั่วได้ขนาดนั้นเลยเหรอโอ
แมนเบล้ซ่าโอเคเราไม่มีอะไรแล้วครับผม attack phase ครับสามคีโคน
อ่า โอ้ยมีไม้ตายไหม
จบเธอ ฮะ
มีไม้ตายไหม
คู่แข่งต้องเลือดสามหน่วยหรือต่ำกว่า
โอ้ โหไม่เก่งนะ ดอ
ใจเย็นไปรุ่น
ชาร์จแอนด์ดอโห
เด็กเด็กมันไม่ได้อิมแพคขนาดนั้น
ก็แย่ละ จ่าย gauge แปะรูนสตาฟเรสตัวเอง ชาร์จหนึ่ง gauge หลังจากนั้นขอจบเธอเลย
เอ้า
อ่า
ระหว่าง fighter
งานสามอยู่ได้เราไม่ต้องกลัวนะครับมันไม่ใช่โอไดเราไม่ตายภายใน turn เดียวอยู่แล้วมั้ง
เฮ้ยพูดอย่างนี้ชาจัว
ไปดูได้เราไม่ต้องรีบรีบขนาดนั้นก็ได้เออค่อยๆไง
ค่อยๆเล่นลง Battle ครับ
เฮ้ย
Battle ครับ
เฮ้ย
สามคีครับ
อาจจะมีโอกาสอยู่
หนึ่งหนึ่งคีครับโอ้
รับก็
final ครับโอ้
เอ้ย
มันบอกว่าไล่กันได้ได้เมื่อคู่แข่งมีเลือดสามหน่วยหรือน้อยกว่าและคู่แข่งไม่มี monster อยู่ในสนามผมจ่ายสาม gauge ยิงสามเลือด
ไม่เต็มมือเลย
เอาเกมสองจบอย่างรวดเร็ว
เจ้า ไม่ได้ตั้งใจนะกูไม่
เหี้ย
ไม่ได้ตั้งใจให้คลิปมันเร็ว มือกูมือลงมาไม่ได้ ไม่ผิดแผนถึงเมื่อกี้ลง monster ไปก็โดนตัวนั้นตี special strike ก็ตายอยู่ดี
เออเข้าหนึ่งอยู่ดีเหมือนเดิม
เงอ ถอนคำพูดเลยไม่ได้ไฟเดียวได้จบไปตาเดียวไม่ได้ เออ ไม่ต้องไม่ต้องมีคัดคลิปเลยเล่นต่อเลย
ไป
อ่ะส่งเลย
สุ่มเลย
ว้าวเสมอกันแล้วเอาเลย
เฮ้ย เสมอแล้วเสมอแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยฝั่งนี้เริ่มก่อน
แย่แล้ว ขอมือดีได้ไหมครับ
ขอปูบอร์ดได้ไหม
เออ
โอ้ย
มา
อยากเปลี่ยนมือเลยอ่ะแต่มันเปลี่ยนไม่ได้
เปลี่ยนไม่ได้นี่อะไรนี่ดูได้ไม่ใช่ว่าได้
อยู่ไหน จั่วเลยครับชาตอ
เออ
เฮ้ยเกือบจั่วเกิน
โอ้ย
เฮ้ยอุลตร้าแมนเดลต้า
โอ้ย
ท็อปเด็กเข้าโซ battle เลย ขอสามคี
เฮ้ยไม่ให้จ่ายเกตเลยโอ้ยโอ้แย่ละ
โอ้ยลบเลย
หืม
จบ turn
เข้า turn draw charge and draw โอ้ย จ่ายสอง gauge ดอมดิกโซคอมังกรกอคูริเบลเอ
เฮ้ย ไม่นะ
อ monster size สอง power เจ็ดพัน defense ห้าพันมีสองคี penetrate soulguard แล้วก็ move ตีเลยสองคีเพน
ดิบไดชาโด
เอ้ยผ่าน
อุลตร้าแมนหลบ จัว
กูต้องมาใช้เงาหลบ
อุลตร้าแมนหลบเลยเราแบบนี้ จัว เฮ้ยบันนี่คลอ
เอ้ย เอ้ยโคตรไม่หาเลย
หยิบ บันนี่กิฟ
นี่แหละมือไม่ขึ้น
ขออนุญาตเลยใช้บันนี่กิฟบวกสเปเชียลสไตล์
โอ้
battle
เออ
ไปสามสเปซ
โอ้ย
ตีกาอีกห้าพัน
โอ้ตาย
โอ้ยจบ turn เลยครับ
โอ้ยโอ้ยเลย โอ้ยเขาเถินดองโอ้ยของมือดีหน่อยได้ไหมครับ โอ้ คอ ทานฮอกชาสองเกต เฮ้ยจ่ายเกตคอทารัส
เฮ้ยไม่นะ
ทำลายทิ้ง
โอ้ยโซกาด
เฮ้ยสายฟ้าสุดจ่ายสองเกตสองเลือดทำลายทิ้งยิงสองเลือด
โอ้โหแรงมากเลยชิบหายแล้วคนไทย แหมแอะเออ
battle เลย
ครับ
ตีใส่ตัวนี้
ขออนุญาตให้มันฮิวต่อแล้วก็ counter attack
เฮ้ ยตายได้เออหวาน
เราเดินตัว
โอ้
จัว
ยังไม่หวาน
เฮ้ย
เฮ้ย
หายแล้วมอนเตอร์
มีไว้ตายตายเลยเนี่ย
มันไม่มีเลยสิเสียหนึ่งเลือดฉันสังเกตเฉย Battle
เออ
สองขี้
เว้ย
หนึ่งขี้ Final Phase
เฮ้ย
จบ turn
ดอเฮ้ย ลูกพี่กูหายไปไหนเนี่ยเดี๋ยว charge and draw ชิวเศร้าอย่างวะจ่าย gauge silver card จั่วสอง
อืม
ผ่าน turn
อ้าว เอ็น จ
เอ้ยเอ้ยเดี๋ยว
ี
เอ็น จี ว่าอะไร
Good Game ไม่ใช่ละ ไม่รู้เหมือนกัน
พูด
จัว
นี่เป็นล้านรอบเลยครับเนี่ย
เฮ้ยเราก็ไม่ต้องเล่นอะไรมากแล้วเนาะ battle เลย
อ่า
สองคี อ้าวจบไปแล้วนะ
ว้า เออเมดูซ่าอยู่ไหนวะ โอ้เนี่ยต้องจวดได้เมดูซ่าไปชนะไม่นานละนี่นะครับท่านผู้ชมข้อเสียของไฟริวไดนะหา buddy ไม่เจอนะแพ้ได้นะต้องหา buddy ให้เจอ buddy ที่สำคัญเยี่ยงชีวิตเลย แต่ว่าแต่ว่าถือว่าสนุกกว่าโอเวอร์ไดเยอะเลยมันได้แบบเล่นได้ยืดได้ยืดได้ยื้อชีวิตตัวเองมากกว่าแต่ว่านี่ก็ท้อไป buddy ใส่กองสี่ใบหยิบไม่เจอติดกันหรือไงเนี่ย
ใช่แล้วครับท่านผู้ชมนี่แหละนิวได
โอ้ นิวไดถึงจะเจ็บปวดแต่ว่าสนุกแน่นอนนะสนุกมากเป็นการ์ดเกมนิวไดภาคใหม่สนุกแน่นอนนะหาลองซื้อมาเล่นก็ได้นะครับผม <laughs> โอเคคลิปนี้ไม่มีอะไรครับมาแล้วไม่มี deck นี้อะไรให้ดูนั่นแหละเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยทำ deck นี้ให้ดูเพราะว่าเดี๋ยวกลายเป็นว่าเดี๋ยวท่านผู้ชมจะไม่ดูกันนะไปละไปละบ๊ายบายปอน